นี่ ดอกมันมะมันเก็บเอาหมดเลย ดอกมะมันก็มี มะยังน้อยของเราแกง ปิดเอาเลย เต็มกำแล้วเอามาเสื้อกระต้าให้น้องป้าตัว ได้หลายเติบไปได้เดี๋ยวเอาเสื้อนะ ปิดเอาเห็ดก่อน เห็ดกระตุ้นเห็ดหูหนูเห็ดหูเด้งนี่ มันตกลง เอามา ซื้อหม้อล้างอีก น้ำนึง กับดอกมัน โอ้ยตก มันนี่กระทามันพดเอิงหึงแองถือว่าฮีเลยเด้ มีแต่ ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่สักคนเนาะ สบายดียามแรงๆอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้จะมาส่งแรงๆอีกคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ส่งแรงๆมื้อนี้สอนกะสิพาพี่พาน้องมาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนี่ยเอามาจอบไห้จอบโซนก่อนพ่อแม่พี่น้องเอามาหาอยู่หากินคือเราคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปบอกกับพี่ๆทึกๆขอโทษขออภัยในเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาหากินมื้อนี้ก็คือว่าจะมาหาเลาะเบิ่งเฮ็ด แล้วก็หาเก็บดอกมะโบบหรือว่ามาโบบไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดปรุงแล่นหรือว่าเฮ็ดเพื่อกระตามว่าจะกินได้สอนก็สิเอาไปหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง แต่มามื้อนี้สอนก็บ่ได้มาผู้เดียวได้มากับแม่น้องกิ๊บสายหมานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสองคนมื้อนี้นะมาหาอยู่หากินมื้อกินแรง แต่ละมื้อก็อยู่กับบีได้พ่อแม่พี่น้องไปหาอยู่หากินบีหากับบีได้กินได้พ่อแม่พี่น้องนี่ พลาดบีได้ก็คือกระตา บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่กระตากับมื้อนี้นะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมานหรือมีมานก็เดี๋ยวติดตามและรับชมไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปหาเห็ดก่อนเนาะก่อนจะสอนสิไปก็จะสอนขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้จะสอนผู้เลิกเข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกำลังใจให้จะสอนพอได้มีแห้งให้คลิปใหม่ต่อไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวสิไปก่อนนะแม่น้องกิ๊บเพิ่นย่างก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิค่ำเดี๋ยวมันสิมืดนะแต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ก็เดี๋ยวไปลุ้นน้ำเดียวนะ ตอนนี้ก็ซุมค่อยกับพาเดี๋ยวมาฮอนไห้ได้พ่อแม่พี่น้องนี่ เห็นแล้วมาโบกก็มีปัญญาเอาอยู่เดี๋ยวถามแม่น้องกิ๊บก่อน เดี๋ยวเลย ฮะ
ข้อยย่านแต่หมาเฮาเครื่องบินบ่จักพี่น้อง
<laughs>
ว่ามันสูงกระดอกกระเดี่ยแหม
ป้าเตเนาะ
โอ้เฮ็ดจังไดน้อบาดนี้น้อ
จักสิเอาแนวเลอเด้อเฮ้ยน้องปุ๊
ขึ้นบ่
มาโบบนี่อยู่ตาปุ๊
เจ้าหรือข่อยขึ้น
แม่น้องกิ๊บขึ้นแล้วเพราะว่าเพิ่นน่ะหุ่นดีพ่อพี่น้องเอ้ย
ว้า
จะสอนนะ
สายลุยบ่
จะสอนนะคนโอนขึ้นไม่ได้เดี๋ยวกงไม้มันสิหักนะกงไม้กับกงไม้ดอกสิซ้ำบ่มีใบเด้ เดี๋ยวเอามาโบบก็ยังไปเลาะมึงเฮ็ดเนาะ
อืมอืม
หามาโบบดอกมัน เห็นมะมันก็เอามาเอาพี่น้อง
เท่าใดน้อ
ปุ๊ ทางพุ่นกะ
ก็ก็มันน่ะยัง
ปุ๊โบบกกมันเอาไม่ได้พี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะเบิ่งต่ออีกก่อน
อืม ไป
เพราะว่าแม่น้องกิ๊บเพิ่นกะ
บ่มีบ่มีปัญญาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มีปัญญาเอาบ่
บ่
เอาดอกมันบ่บัดนี้
ยอมใจ
กกนึงกะ มันขึ้นล่ามขึ้นตามกรงไม้นะ อันนี้มันล่ามลง มันล่ามลงมาพี่น้องนี่พอดีกินเลย เอาก่อน เพราะว่าปะไว้กับบิย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาหาอยู่หากินเขาเจ้าก็สิเอานะ เดี๋ยวสอนสิฟาดก่อนนะอืม ตัวนี้จะเป็นแม่งเนี่ยละ แถวต่ำจะมะน้อยเด้เพราะว่าแถวเทิงก็ไม่มีปัญญาเอามันนะ มีแต่ พาเดียวเลียวเบิ่งที่ซื้อ อืม
บ่ง้อยเขาปีนคือว่าหยอกเฮ้ย
ป้าโต พาเดียวหาได้พ่อพี่น้องนี่ หาเลาะเอาอันนี้ก่อนยังไปหาพาเดียวไปหาเห็ดนะ ทำให้กิบเพิ่นก็หาแถวนี้ละเพราะว่ากงไม้นะ แม่กิบเพิ่นนำแต่เป็นสิบปลายหน่อยแต่มันเอาไม่ได้มันอยู่สูงโพด
นี่หมาเพราะว่าอันนี้
ได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีกินน้อยๆน้อยๆซ้ำนี้นะ
ได้ก็ว่าพอดี
หายก่อน หาแถวต่ำ
ลมพัดมาวีวีจักหน่อย
กระโสมันผู้ อู้นะอากกนั่นก็น่าจะเป็นอีละ
ไปเฮ้ย
กกนะ มันคือหาล่ามขึ้นต้นน้ำมันนี้อะไร
ผู้ผู้ผู้เฮ้ยเข้าไปฮอดบ่
ฮะ
ผู้
น่าจะไปมีฮอดดอกเพิ่นเถอะ มาวันนี้ก็เร็วเห็นอีแล้วมะนึงเฮ้ยน้อง นี่ ดอกมันมะมันเก็บเอาหมดเลย ต้องหาปืนฮะนะเบอร์มันโป๊ก
พ่ออยู่บ่
ได้แล้วหน่อยนึงมานี่กะ
แม่บ่เฮ้ย
ตำโหนี่โบบิเยอะได้ มันหากระเป็น
เลี้ยงจักหน่อยเดี๋ยวปัด
มานี่ก็เห็นอีแล้ว นั่นนี่ ตาอยู่สูง อยู่ตามโห ไปสองหน่วย ตั้งหกอะไรหกเบอร์มัน ดอกมันก็เอา ถ้าสวนได้หลายหน่วยได้พ่อพี่น้อง หอยหอยก็ได้ นี่ยังมีมีแนวแกงเสิร์ฟพ่อพี่น้อง แต่มีมีแนวแกงกับสอนก็เอาไปก่อนนะ เพราะว่า หาไปเหลือแกงเสิร์ฟก็ได้ เฮ็ดหาหน่อไม้แกงเสิร์ฟก็เซฟได้ แม่นกิบก็จะไปทั้งเลยละ เพิ่นเฮาในเพิ่นละพี่น้อง สอนนะเลาะโห ดอกมันนี่ก็นั่นนี่ ดอกมันจังแม่งไปตอมอยู่ มะยังน้อยของละ ดอกงามอยู่ เธอจะมะมันเนาะ ปืนหามะมันก่อน มานี่กะ ให้น้อยนึง พอดีแกง ปิดเอาเลย เต็มกำแล้วเอามาเสื้อกระต้าให้น้องป้าตัว ได้หลายเติบไปได้แต่อันกินยังไม่ทันได้มีอยู่ ทาง สายมานเพิ่นกระบนเอามาต่อโหอยู่ ให้หลายเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวน้อยเดียว
นี่เดียว มันอยู่ตามของโหนี่ นี่
เป็นบ่แถวนี้กัน
เป็นอยู่แต่มะน้อยได้มะนึงอยู่นี่นะ ได้หรือเปล่าจ้านะ
เดี๋ยวน้อยเดียว
ทำไมได้น้อยจัง ตอนนี้ก็ย่าแล้วพาเดี๋ยวเอามาโบกของพี่น้อง มันได้หลายแต่รอโบกกันแต่ไม่มีแนวแกงเซอร์
หาเฮ็ดมัน
เดี๋ยวสิพาเดี๋ยวเฮาไปหาเลาะเฮ็ดตามป่านี่ก่อน เพราะว่า
โปกไม่กลัวกันไหมเนาะ
พอเฮ็ดโปโอโซโกโอเคเถอะ
ไปก่อนก็ได้
เขาไม่กิบฟ้อนเขาเบิ่งเถอะ มาวันนี้จะสอนกับพอแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดพุงเล่นอีแล้วพ่อพี่น้องนี่ เฮ็ดเพื่อกะเก็บเอานะว่าแต่กินได้พ่อพี่น้องนี่ ปาดโต งามๆอยู่ก็มีนี่ ปิดเอาก่อน เฮ็ดพุงเล่นก็ปิดพ่อพี่น้องแกงมื้อนั้นน่ะแซ่บอยู่ได้ มื้อนั้นก็แกงอยู่ เฮ็ดเพื่อก็เอาไปหมดเลย ปาดโต อืม อืม ลืมเอาดอกอโบบเสื้อธงยางไว้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาเสื้อนะ ปิดเอาเห็ดก่อน หาแนวแกงเสื้อได้ พอได้มาโบบละให้มีแนวแกงเสื้อ นี่ เห็ดพุ่งเลน หลายมากเอิญมีชื่อเดียวเลย ตามมาเนี่ยเก็บไปหมดเลยพ่อพี่น้อง ว่าแต่เพลือกินได้นะไปหาต่ออีกก่อนปุ๊ ไม่กิบกับอุ้มอิ่มอุ้มอิ่มอยู่ทางพุ่นพ่อพี่น้อง มาเก็บดอกมาโบบเสื้อตาก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันปนเดียวก็ไปเฮ็ดนะ เนี่ยเก็บดอกโบบเสื้อถุงยางเฮ้ยน้องเอ้ยปู้
อืม
ว้าวกับพิษพิษทื่อๆกิบเอ้ย
ทำเองมือเช่านี่แล้ว
มองจำเสริมแล้วบ่
บ่พื้นไหว เอาไว้ขึ้นโค้นมัน
<laughs>
แล้วก็
ว้าวกับมักพิษทื่อๆอะไร
เอาไว้ขึ้นโค้นแล้วก็ว่าว่าเอา อ้อยขึ้นโค้นมันเป็นจังซี่เนาะเอาเอา
<laughs>
คือบอกไปแนวนั้นหรอบ้านนี้
ป้าจึงจะได้หอดถุงยางหนึ่งบ่ได้ เก็บเห็ดต่อ
เฮ็ดได้จ้ะ
เก็บเก็บเก็บ ว่าเรื่องงานแบบนี้ก็อ้อ
หืม
งานแบบนี้ก็อ้อใช่ไหม
เดี๋ยว หายังมาดอน แม่นเดี๋ยวเฮ้ยพอได้เฮ็ดพุงเล่นนี่แล้ว
ไรพุงเล่นเนาะ
แม่นเฮ็ดให้อื่นดอก เนี่ย โอ้ยเนาะไม่ได้อยากหนูได หึเก็บเฮ็ดซอยบ่
เก็บไหมเก็บไหมนี่แบบนี้มันก็อ้ออยู่ได้
เก็บไหม
งานี่น้อยก็อ้อให้น้องนั่นนี่ นี่ไม้เนี่ยนี่น้อยนึง อ้อเสย เก็บมาไว้อยู่เฮิรนพอดีเนาะให้น้อง มัน มันมักอ้อหะนะ นี่ อืมนี่ ตัวนี้ก็
อะไรเองไปมันคือบ่มีจ้ะ
มีอยู่ได้เฮ้ย นี่นะเอากระตุ่มนึงก็ยังอ้อ
ตัวเองก็ย่างไปออกออกทางเก่าพี่นะ นี่ไปทางหน้าพุ่น
ได้หลายเติบแล้วพี่น้องนี่ นี่ก็จุยได้หถุงหนึง เสื้อถุงไว้มันยังสบายนี่ เอานี่ก็จะสอนพอเฮ็ดซีนพี่น้อง เดี๋ยวสิปาดเอาก่อน อืมอุ้ยหอยอยู่นี่พี่น้องอันนี้ ลักหลีอยู่ ปาดเอาไม่ได้พี่น้อง มันร้อนออกหมดเลยนั่น อือหือ ปาดเอา นี่ เฮ็ดซีนก็เอาได้หอยตื้มอีกได้ อันนี้ปะ อืม ตัวนี้ก็แก่มาละ อืม น้ำมันนี่ก็พออันนี้พอพี่น้อง จักอันเพลืองามอะไร จักดอกเพลือพี่น้องนี่ ไปแต่คือกินไม่ได้ฉันเอาดอกพี่น้อง ไปไปหาเฮ็ดต่อ เว้นกระเตาะตาแล้ว เฮ็ดยังมีพ่อแกงอยู่ เมานี่สอนพอเฮ็ดกระตุ้นพี่น้องอันนี้ ปิดออกก่อนนะเฮ็ดเพื่อกระเก็บเอาเลยพี่น้อง อืม เฮ็ดกระตุ้นเฮ็ดหูหนูเฮ็ดหูเด้งนี่ มันตกลง เอามาแกงเสื้อมาโบก ถือว่าหลายได้หอนนี่เลย นี่ อืม นี่ โอ้ย ตกละ ปิดเอาหมดเลย อือหือ อือหือเต็มกำละ เอาเสื้อกระตาเดี๋ยวมาปิดไหมนี่ เสื้อกระตาก่อน เดี๋ยวไปปิดต่ออีกก่อนผู้ แดดอะไรนะแดดออกละนี่ ปิดข้างนี่มาพอเฮ็ดกระตั้นเอาเฮ็ดกระตั้น เก็บไปหมดเลยนะรุ่นนี้นะ เก็บเอาละ เก็บเอาละเอาเลยนี่ได้ นี่นะนี่ ปลาดอกง่ายเลย นี่ ปิดเอาเลยได้ มาแกงเขาเดียวพี่น้อง มันบด
ไปเชิงได้อีกวันนี้เบิดแล้วบ่
มันบดตีเดียวแล้ว หมดเลย
บอนไปได้ได้
อืม นี่ อืมดอกน้อยนี่ก็ มาแกงเขาเดียวนี่เสพเลยกี่เบ้ แล้วแต่ผู้มักเลย นี่ ดอกน้อยนี่ น้อยก็ย่าไปย่าอยู่หม้อ อืม มาหากินว่าแต่พี่เหลือกินได้แล้วก็ ฟาดเรียบเลยเนาะ อืมหอยเขากะ เห็ดหูหนูเห็ดกระตุ้นก็ได้หลายแล้วพี่น้อง หลายบ้านก็เอิ้นมีคือเดียวได้ บ้านสอนเอิ้นว่าเห็ดกระตุ้นนำ มันเอาตามคือ ตามคือตามไม้นี่แหละ นี่ อืม ปิดเอามาแกงเขาเดียว นี่ทุกคนตอนนี้สอนก็ออกมาแล้วแต่หาเห็ดนะหาเห็ดหาหอนก็ออกมาแล้วพ่อพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำเดี๋ยวค่ำแล้วพ่อพี่น้องเป็นเวลาสี่ห้าโมงก็เลย ได้พาเดี๋ยวออกมานะออกมือไปสอบมือหาเห็ดกินเห็ดอยู่ก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ถือว่าแล้วแรงอยู่พ่อพี่น้องทั้งเห็ดกระตุ้นทั้งเห็ดปรุงแรงก็เก็บเอาไปหมดแล้วนะพอได้แกงกินแล้วแรงมื้อแรงนะก่อนจะสอนสิมือก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระตาแต่ละคนก็มันสิได้หลายสำเร็จนะออกมาก็โอ้ยโหก็ยุ่งยองพ่อพี่น้อง บนดงบนป่านะหาเลาะหาเห็ดบีหากับบีได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไป เดี๋ยวสิไปเยี่ยมมันกระตาก่อนยังเมื่อเนาะ
ตายแน่
ว่าได้สายหมานหมานบ่
มันอยู่แล้ว อันนี้
อืม
อืม
เฮ็ดเจ้าคือได้หลายก็ด้วยซะ
อ้าวกระสายหมานเนาะ
อ้าวไปเอาตอนใดเนาะเดี๋ยวเยี่ยมมันของสะสอนก่อนพ่อพี่น้อง ของสะสอนเสือไปได้หลายซะแม่น้องกิ๊บได้ ดอกบะโบบ เห็ดกระตุ้นเห็ดปงแล่นพ่อพี่น้อง ไปเดี๋ยวมือหาเห็ดกินเห็ดอยู่ก่อนพ่อพี่น้องเดี๋ยวมือพบมือพอเดี๋ยว กับจะสอนอยู่เฮิรนพ่อพี่น้องว่าสิเฮ็ดเอาเลิกกินนะคือสิแกงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยไป ย่างมาก่อนเดี๋ยวมันสิค่ำเดี๋ยวมันสิมืดนะ ใส่มานเพิ่นก็ย่างก่อนแล้วนะ นี่ตอนนี้ก็มาฮอดหน้าเฮิรนแล้วทุกคน เดี๋ยวสิได้หาตัดตีนเห็ดก่อนนะ ตัดตีนเห็ดแรงเอาไปล้างเห็ดก็จะมีเห็ดพุง แล่นแล้วก็เห็ดอันนั้นพร้อม เห็ดกระตุ้นเดี๋ยวขึ้นไปตัดอยู่เทิงเฮิรนพุ่นละ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทินแล้วเดี๋ยวมาทอดเห็ดก่อน ได้ตัดตีนมาไหน เห็ดก็ได้อยู่แต่บิละ รีเกะ ทั้งเห็ดกระตุ้นทั้งเห็ดเลยครบสุด อือหือขี้เหนียวขี้เหนียว ขี้เหนียวขี้เหนียวพอดีเก่งเห็ดกะ เห็ดก็ได้อยู่บิหลายพอดีเก่ง เลยเห็ดกระตุ้นออกสิได้ตัดตีนเห็ดพงแล่นนี่ เพราะว่าขี้ดิน เห็ดพุงแล่นเห็ดกระตุ้นกับแกงเฮาเดียวเลยพี่น้อง มันยังแซ่บเลยนะ ไปค้ำเลยบิได้ ได้อยู่แต่บิหลายคันไปค้ำนะ นี่ทุกคนตอนนี้สอนกับตัดตีนเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวสิเอาไปล้างแกงก่อนมานี่นะ อันนี้จะเป็นเห็ดน้ำผลเด่นอันนี้ดอกดำๆเห็ดกระตุ้นก็หลายอยู่ให้เนาะ ดอกก็บ่เว้งอยู่เพราะว่ามันคือเป็น คือเห็ดกระตุ้นคือหูลิงนี่เห็ดหูลิงบางคนก็เนาะเห็ดหูหนูคือหูหนูคือหูลิงให้น้องอันนี้ คือคักแต่ใด คือโจยไปเอาไปล้างก่อนมานี่ เดี๋ยวมาล้างเห็ดก่อน เห็ดกับพอดีแกงเลย ล้างประมาณสองน้ำ เสร็จหม้อล้างอีก น้ำหนึ่ง เดี๋ยวมาล้างน้ำที่สองก่อน ล้างสองน้ำ สองน้ำก็พอละ มันจังบ่ฮัดแน่
แล้วล่ะ
ก็ล้างเฮ็ดแล้ว หลังจากที่ล้างเฮ็ดแล้วแล้วก็มาล้างมาโบกก้อนให้น้อง ล้างให้มันแล้วบัดเดียวเลยนะ ล้างน้ำเดียวกับพ่อเลยมาโบก ชื่อหลายๆน้ำก็ มาโบกน้อย มาโบกก็มาโบกนะมาโบกก็ดอกนะ เว้ากับพิษๆทื่อๆเด้อ ข้ามาโบก พอละ โคุยหนึ่งพอดี โอ้ตกแล้วเนาะ นี่ผักกะล้างแล้วแล้วทุกคน เดี๋ยวเราสิไปปรุงเครื่องก่อน เฮ็ดกะล้างแล้วเตรียมพร้อมมาเลยแบบนี้นะ เดี๋ยวมาปิดมาคิดก่อน ปิดมาคิดต่ำ ซื้อประมาณนี้ละ เดี๋ยวมาต่ำ กว่ามันจะเละ ให้กินคำทุกมื้อเลยไหมน้อง พอไปคำก็ต้องให้กินคำแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็ต่ำเละละ มาเซอร์ ปรุงเครื่องได้เลยแบบนี้ ของครกก่อน เกิดกระเซอร์พร้อมมาคิดเลยนะ ก็เป็นโน่ ใส่ขาดบ่ได้คือปลา ของนัวนัว ผักนี่แล้วยังเอาลงเฮ้ยเนาะ แกงเห็ดนี่ก่อนนะยังเอาผักลงปรุงเครื่องแล้วก็เอามาค้างเลยเฮ้ยเนาะวันนี้นะหม้อใหญ่เด้อวันนี้ได้ ถ้ามันพดยังเอามาโบบลงนะ ถ้าเห็ดสุกคักๆหม้อพดคักๆแล้วก็ยังเอามาโบบลงให้เนาะเดี๋ยวมาโบบมันสิเปื่อยเอาลงไว้กะ พังเสียงหม้อพดพ่อพี่น้อง ป้าพดแห้งอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดดำๆจะเป็นเห็ด หูหนูหรือว่าเห็ดกระตุ้น เดี๋ยวสอนก็สิได้เอามาโบกกับดอกมันลงก่อนพ่อพี่น้อง พดแล้ว พดแห้งแล้ว มาโบกกับถ้วยหนึ่งพอดีกับดอกมัน โอ้ยตกเลยตัวนะเสียดาย มันนี่กระทามันพดเหิงๆมาโบบซุกกับดอกมันซุกแล้วก็ ป่ง กินได้พ่อพี่น้อง แกงของกินแบบบ้านนอกบ้านหน้าพ่อพี่น้องไม่ต้องซื้อต้องแลกนะ เยอะเพื่อก็หากินเลย แกงกระโบบเสื้อเห็ดพุงแลดเห็ดกระตุ้น เขียวคัก ยังไม่สุกก่อน นี่ก็พดแห้งแล้วพ่อพี่น้องคือสิสุกเลยเดี๋ยวส่วนสิได้ป่งไปกินข้าวก่อนเพราะว่ามันดึกเติบละสลุมสลิมคำมืดแล้วพ่อพี่น้อง อือหือ ป่งลงไปนี่เดี๋ยวสตักก่อนมานี่ แกงกะตาแซ่บอยู่เลยนี่ แกงรวมมิตรพ่อพี่น้อง เดี๋ยวส่วนสิตักก่อน เห็ดปรุงแรงถือว่าเฮเลยเด้ มีแต่ ดอกมาโบบก็มาโบบทำมาเลย ว้าตัวควันอะไร อือหือ อือหือตักถ้วยสดๆไปเลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปกินก็มานี่ นี่ของอยู่ของกินจะสอนกันเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวแรงน้ำจะสอนพ่อพี่น้อง แกงมาโบบเสื้อเห็ดกระตุ้น เสื้อเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดพุงแล่นแล้วพ่อพี่น้อง ของกินแรงจะสอนก็สิประมาณนี้แหละ นี่ แบบบอล
ที่ลงไปใช้ตู้เย็นไม่ได้
แบบ หืม
มีเน่าบอนี่นะ
คนนั้นไปลุงค่ะล่ะ ฮะ
อะไรนี่ว้ายขี้ดังขี้ดัง
ลงเล่นบ่มันเนี่ย ฮะ น้ำก็ยังไม่ทันได้อาบ ข้าวก็ยังอาบ แกงฮ้อนอยู่ เขาบอก นี่ทุกคนตอนนี้สอนการกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลยน้ำก็ถือว่าอาบแล้วนะบัดนี้สอนก็สิได้ขอตัวพักผ่อนอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็สิได้หานอนพักก่อนเนาะถือว่าคลิปนี้สอนกระท่าให้ทุกคนเบิ่งซึมละเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพอกันสอนใหม่เด้อทุกคนสบายดีสบายดีบ๊ายบายทุกคนพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อ
โอ้คันโหนี่